สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเล่นเกมมือปืนโหดนะครับเกมจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกันเลย ต้องชักปืนก่อนเผื่อมีเหตุการณ์อะไรฉุกเฉิน ไป เฮ้ยนั่นใครน่ะ นายมีอะไรให้เราช่วยไหม มันแปลกๆนะครับสถานที่นี้ ไปตอนนี้เราต้องรีบวิ่งให้เร็วที่สุด ไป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 กันต่อไปกันต่อ
Please don't shoot.
เฮ้ย อืม คิดจะสู้แล้วเหรอ นายเป็นใครเนี่ยคิดยังไง ไม่หยุดยกมือขึ้น เฮ้ย อืม ใช่หน่อย ไปกันต่อ อ่ะรีบวิ่ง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  อืมตายซะ ต้องเปลี่ยนกระสุนก่อนมีสองคนอยู่ด้านบน ประมาทไม่ได้จริง อุ้ย อืม ไปไปไปกันต่อเฮ้ย อืมไวกว่าไวกว่า เฮ้ย อืม
Please don't shoot.
เฮ้ย อืมคิดจะชักปืนมาสู้กับข้าเหรอ ไม่ได้กินข้าหรอก เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน เฮ้ย อืม เฮ้ย เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วครับ เฮ้ยหยุดยกมือขึ้น คุกเข่าลง ที่นี่มีความลับอะไรบอกมาให้หมดข้าไม่บอกหรอกตายซะ เองล่ะมีอะไรบอกมาให้หมด ข้าก็ไม่บอกงั้นเองเอาลูกปืนไปกิน ที่นี่ดูแล้วน่าจะเป็นคลังอาวุธนะครับเพราะว่ามีอาวุธเยอะแยะมากมายเลยมีทั้งปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด รวมถึงปืนกลและก็ระเบิดมือ น่าจะเป็นคลังอาวุธผมว่านะ ดูว่าไม่ เฮ้ย อุ้ย แปลกแล้วอยู่ใกล้กันแต่ยิงกันแทบไม่โดนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนลูกกระสุนก่อนกระสุนเราเหลือน้อย ไป เฮ้ย อืม นายคิดจะมายิงเราเหรอ ไปไปไปกันต่อไปกันต่อ เฮ้ย อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ยหยุด
Please don't shoot.
อืมตายซะ ไปเราต้องรีบวิ่งให้เร็วที่สุด เฮ้ย อืมตายซะ น่าจะเป็นการโจรกรรมข้อมูลนะครับ ไปรีบไปต่อดีกว่าอยู่นานไม่ปลอดภัย เฮ้ย อืมตายซะ ถ้าเราคุกเข่ายิงเนี่ยเราจะยิงทีเดียวจอด ไปไปไปกันต่อไปกันต่อเฮ้ย อืม โป้งเดียวจอดโป้งเดียวจอด อุ้ย อืมจะมายิงแล้วเหรอ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระสุนกระสุนเราเหลือน้อย ไป อืมตายซะตายซะ อืมตายซะ เฮ้ย ไปรีบไปรีบไป เฮ้ย โอ้โหคนเยอะขึ้นเรื่อยๆครับเฮ้ย แต่ตัวนี้เปลี่ยนกระสุนเราดูแล้วไม่ปลอดภัย เฮ้ย อืม เฮ้ย ไปไหนต่อเนี่ย ไปไหนกันหมด ไหน ต้อง เฮ้ยไม่รู้จะไปไหนต่อดีครับ เกมนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะปิดมันได้อย่างไร หากคุณผู้ชมชอบสามารถกดติดตามได้ทางช่องผม fluk phichaya นะครับ ขอบคุณครับ